วันที่มันตลบตะแลงจากกูนั้นอยากตะแบงบำเพ็ญตบะแล้วก็แสดงผลรามออกมาเหมือนปล่อยสแตนนะกูตะแคงตีนมึงจงระแวงตีนเด็กกูแยงซิมึงอย่ามาวีเด็กฟันไปมุมทะแยงนะมึงนะกลับไปคิดดูก่อนมึงก็แค่ละอ่อนเงินสดไม่มีปัญญามก็ได้แค่ผ่อนมึงไร้สมรรถภาพที่เขาเรียกว่าหย่อนหลายคนบอกว่ากูแค่โวยวายกูตอบกลับไปด้วยวาจาที่คมคายว่าตัวกูซ้อมอยู่วันละสิบชั่วโมงมีเพียงแค่ไมค์และก็ลำโพงเขียนรามออกจากชีวิตของกูที่ทรนงไม่ท้อต่ออุปสรรคไม่แพ้ต่ออุปทานไม่มากันต่อหากีอับประมาณไม่เคยพบพามีวันที่กูจะล้มลง ที่สอนที่สั่งให้ลองให้อย่างให้มองที่ตามทุกตอนที่ผ่านน้ำร้อนที่อาบมาก่อนเป็นคอให้เธอได้ผ่านก็จะเป็นเพชรต้องมาจากฐานก็จะสำเร็จต้องไปทุกด่านจริงๆหรือเท็จให้เธอพิสูจน์จะผิดหรือถูกให้เธอคิดต่างในมุมมองที่มันเป็นตัวของตัวเองไม่มีกรอบแต่ว่าหนทางที่เราเลือกเดินต้องชัดเจนกระสุนที่ลั่นออกไปมันดังคือกล้องและกับพนาที่มันสะท้อนและดังกังวานอยู่ในขอบเขตของคัตมาเปลวไฟที่ปลายกระบอกยังลุกโชว์ในจันทคาตกดโป้งเข้าไปที่หัวถ้าหากไม่ตายมึงก็มาพาคู่มึงเจอพวกกูแม่งคงตกรอบไม่น่าเดา
ทำไมอ่ะ
ก็เสียงมึงตกร่องแถมยังบกพร่องที่หน้าเทาอ่ะแม่งโคตรน่าเศร้ามึงมาโดนกูฆ่าบนเวทีเดี๋ยวกูให้ฟิกกลับมาตอบแล้วก็ควงแขนมึงไปยันฮีเดือดเอ่ยเป็นวาจาที่เต็มไปด้วยคำลำพอง Hip-Hop to the jazz พดออก
แต่แขนงในอักขระพยัญชนะสัมผัสประหลาดจะกอบประสาทและสอนว่าอย่าประมาทจดแสลงลงหน้ากระดาษไม่ได้เก่งฉกาจฉกรรจ์แต่กูแค่อยากจะทำทุกคนจะบอกไม่อยากจะฟังและโอสคูจะเหลือแค่กูที่อยากจะรัน
อย่าเศร้าและจำทนมาติดในวังวนเมื่อฉันต้องฟังคนคำพูดที่ทับถมแล้วหวังให้ฉันจมเหมือนมีดที่เสียบแทงฉันถูกย้ำเตือนตลอดว่ามีแต่คนที่เกลียดแกนอกจากแม่ที่รักแกแล้วคำสาปที่สาปฉันอยู่ไม่เคยจะเปลี่ยนแปลง
ฉันเป็นคนบาปที่คนทั้งโลกคอยลุมประนามและถาโถมฉันจมกับความสิ้นหวังในใจความทุกข์มากมายที่สั่งสมฉันไร้ศรัทธาในสิ่งใดหัวใจฉันสับสนฉันเพียงต้องการแค่แสงไฟให้ฉันเดินต่อไปในหาฝนจนฉันได้เจอกับแสงสว่างและคำว่าให้อภัยถึงคนรอบตัวจะสบประมาทแล้วบอกปีศาจอย่างฉันควรไล่ไปตายไปฉันมีโอกาสให้กลับใจฉันได้โอกาสให้กลับตัวฉันกลายเป็นคนที่กลัวต่อบาปและชีวิตฉันก็เปลี่ยนไป
ไม่เคยเฟกตั้งเพราะเอาแต่เฟกคำกูทำไปตามคิดสปีดไปจนเช้าเอาที่ safe zone ตะโกนบนเวทีคนบอกกูแมนดรีมและแทบกูทำกูมีแต่ flow แต่กูโชว์ทำตั้งแต่รถไฟไปจนโนสไตล์ตอนกูว่าคาแต่มาไลฟ์สไตล์แล้วมึงทำได้แค่มองแต่กู fly high
บอกกูสายฮาแต่กูแค่มาแปลกและถ้ามึงอยากได้ beat ฟรีกูคงไม่มีไว้แจกหมาอย่าหาทำว่าคำกูตบพวกมึงสมาร์ทแตกกูมองว่าแรปมึงหมาไม่กูเลยไม่ได้ให้มึงไปหาฟัง
จบลงไปอีกวันกับบรรยากาศที่เงียบสงบอยากจะลืมทุกสิ่งที่ผ่านและทุกปัญหาที่ต้องประสบแบบความ
พระอาทิตย์ที่ขึ้นลงเป็นประจำในเช้าเย็นยังคงตั้งใจเคี่ยวเข็นในสิ่งที่เป็นใครจะเห็นไม่เห็นกูไม่สนกูยังคงเข็นศาสตร์การแรปที่กูมีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้คุณลองดู คนเรามองที่การกระทำมาที่นี่พบรับไปฟังอยากจะฟังก็ฟังกันแต่มึงต้องฟังให้ทันเพราะเวลากูยิงกูยิงกูยิงจริงๆมึงควรจะหากำแพงไม่ผิดพวกกูไม่พลาดจะซัดพวกมึงให้พังฟังเอาไว้ละกันเหมือนกับยังคำรามตามความที่ต้องการภาษาทางการเขาเรียกว่า prime time ให้กูเขียน rhyme ในยามวิกาลเวลามันงามงามใครอย่าขวางทางกระเพาะอาหารกูกำลังว่างเดี๋ยวมึงโดนสวาปามเป้าหน้ากระสุนกูเข้าหน้า torded เดือดย้อนกลับมาให้เข้าบ้านถ้ามึงไม่เข้าท่าซิลฟาบินมาวางแผนเพื่อฆ่าข้ากูเชือดเพื่อก้าวหน้าอารมณ์มันร้อนเหมือนเลือดมันเข้าตาตอนนี้กูซาซาตาไหนก็เข้ามา เอวาซับว่าไงอยากกายจีจีอยากจะเป็นเหมือนกับสัตว์ร้ายแต่เป็นแค่ควายดีๆปากของมึงจะไม่สิ้นเหยียมนมแต่เป็นแค่ควายดีๆและกูก็ไม่อยากเจอลูกกระจอกกูอยากจะเจอพีดีเพราะมึงเป็นหมาเน่าสิ่งของมึงเป็นหมาเน่าถูกเขาเลี้ยงเอาไว้เพราะว่าตัวมึงใหญ่เลยให้เป็นหมาเฝ้าพวกที่ปากมันดีน้ำลายนั่นก็เป็นแค่เพียงฟุ้งฟุ้งน้ำลายนั้นไม่ใช่กูกูมาทำให้มึงดูเขียนบัญญัติของคำว่า battle เอาไปไว้หน้าประตูให้ทุกคนได้อ่านบทต่อบท
บทต่อบท
หน้าต่อหน้า
หน้าต่อหน้า
สยาม Hip-Hop audio battle กูทำมานาน torded กูมาเป็นนักล่ากูมาเป็นนักฆ่ากูมาจากบนฟ้ากูบินอยู่เวหา still fly สัตว์ไม่นับญาติกูสัตว์ไม่นับหน้าเวลากู flow มึงต้องพยักหน้าและกูกลับมาซ่าจากความตายเด็ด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 คนเขาเรียกกูว่า torded แถวบ้านเขาเรียกกูว่ามินในสนามเขาเรียกกู torded เจ็บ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 เจอกูระวังโดนกูเก็บและกูจะเป็นแชมป์เปเน่เซมาเน่วิธีกู torded
อยากจะแรปให้ลง beat แต่ face to face กติกาเขาบอกให้ผมว่า no beat ในอดีตผมเคยหกล้มหัวเข่าถลอก แล้วก็มีคนถามว่าทำไมผมต้องอยู่ต่อ คำตอบแม่งก็คงชีวิตทุกคนมันยังคงต้องไปอีกยับ ผมไม่ได้เป็นคนในวงการ แต่ผมยังเป็นหนึ่งคนที่ยืนหยัดอย่างทนทาน
กูมาใช้ความ cool flow ทั้งสี่ฤดู เพื่อขยี้ศัตรูให้คุณเปิดช่อง ยี่สิบสี่ แล้วก็ดูช่อง two for you ที่แรปกูมีลูกเล่นก็เพราะกูชอบเล่นเป็นเพื่อนลูก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยิ่งกว่าเซเว่นเพราะจะทำให้เห็นว่าไม่ใช่แค่พูด เราเปิดให้โขกทำให้โยก และนี่ skill pure ๆ ไม่ได้หลอกผู้บริโภค เปิดประตูมาสู่โลกความจริงปล่อยคำของจองแล้วเปลี่ยนเป็นแรปให้ได้ยิน เปิดทีวีก็มีแต่ฆาตกรรมโกงกันจังแล้วมันก็กินกันจริง โทรศัพท์มึงอาจจะถูกดักฟังเพื่อนเดินที่ห้างมึงอาจจะถูกดักยิง อยู่ในยุคอำนาจนำความจริงคนมีความสามารถสามารถจะเริ่มดันดินยกแล้วกูแล้วให้ความรู้สึกมันนำ
ชาวบ้านชาวช่องแตกตื่นเพราะแรปกูลื่นทำพวกมึงกุ้มรักสันติและก็รักสงบชอบตบดาวลุ่งให้หัวมันพุ่งซุบซิบหรือว่าซักไซซ่อนไว้ในใจให้พวกมึงซุ่มและเวทีรับรองว่าแสบและพร้อมจะ มึงเป็นกูแบกคำศัพท์มาแจกและ flow กู hot เหมือนแดดบ่ายแล้วที่ทำมึงเหงื่อแตกเพราะพวกกูแสบและแตกต่าง
เพลงมึงเพราะดีร้องเหมือนผู้ชายที่ขาดรัก ในแรปเกมมึงเหมือนลูกกวางที่หลงทางในดงพยัคฆ์หูไม่ได้ฝาดในเซตหยาบมึงอ่อนหัด โทษทีขาดหุบปากไปเลย มา แล้วกูตบหน้าสัตว์ ไม่ควรอยู่ใกล้ไฟแช็กถ้าตัวมึงเปื้อนไปด้วยน้ำมันชัดตับก็ไม่ควรจะพูดถ้ามึงไม่ทำรอบนี้มัน battle rap โดนกูแบล็กสหน้าขมำ
จากวันที่ก้าวมาพวกเรา
เริ่มเดินด้วยสองขา ปล่อยจิตใจให้ไปลอยบนท้องฟ้า ปล่อยให้ flow มันเลยไปอย่างช้าๆ อยู่กับวาจาอยากได้ feel ละลา flow จาก inside ทั้งสไลด์และ slow ไม่ใช่ผู้ร้ายแค่เอาดอกไม้ขึ้นมาโล This is พี ไอ พี Let me feel my soul
Yeah.
กูบอกไปแล้วว่าอย่ามาขวางทางเปิด ไม่มีเวลามาเศร้ากับเรื่องเมื่อวานซืนก่อนร่างกายกูจะเป็นขี้เถ้าในกองฟืนปลายทางที่กูจะพุ่งไปเป้าหมายมันต้องเป็นเส้นชัย เส้นทางอีกไกลแต่ไม่ไกลเท่าไหร่เพราะใจ ทะยานพุ่งไปด้วยใจกูไม่กลัวสิ่งใด บนถนนยังซิ่งเพราะใจยังวิ่งเร่งไปเด็ พอได้พูดแล้วขึ้นขึ้น กูไม่สามารถอธิบายความเป็นเวจีมึงฟังได้อย่างชัดเจนแต่ flow กูมันลุกเป็นไฟทำให้รถหวอดเตรียมเปิดไซเรนไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์กูชัดเจนตั้งแต่หลังฉากยันหน้าฉากถึงกูจะไม่ใช่หมอฟันแต่รับรอง flow กูต้องทำพวกมึงอ้าปาก
แรปเกม not Disney shit look like Prince and Prince ฝึกทั้งโฟและฟลิปให้เซ็กซี่ ช่วงล่างกูยังชิคอย่างฮิปพอดิกกี้ Hip-Hop แม่งดีชิปมีฟิกมีเฟดดี้เพราะวงการจะพาไปทัวร์กูบอกว่าอย่าไปกลัวขอโทษที่ทริปนี้พลิกชีวิตพี่
เข้าไม่ถึงไอ้ความขยันที่พูดที่ว่ากันมาวันนึงผมแรปรัวๆเล่นๆง่ายๆแค่วันละ ห้าพัน บาทเริ่มตอนตีห้าเลิกแรปอีกทีตอนตีสองคนมันมีของก็กรรมพันธุ์ผมดีแรปทั้งวันแรปกันเป็นประจำมีบางทีแรปจนไมค์ผมพังก็กรรมพันธุ์ผมดีเรื่องรักค่อนข้างอนละเวงสาวๆติดกันพันละวันก็กรรมพันธุ์ผมดีเป็นกับลมกดอ่ะทุกทิศทุกคนหลบพ่อแม่กูยิ้มภูมิใจอิทธิเห็นแผ่นที่ปิ้นลงบนปกเมื่อจบแมตช์นี้มีคนตกไม่อยากให้คิดว่าคงจบเพราะแรปทั้งคู่กูถวายชีวิตเพราะจะเนรมิตขึ้นมาบนบกแรปให้อะไรกูจะวัดไงให้มึงเดินมาทักทายจากระยะไกลกูไม่รู้ที่มึงทำแต่รู้ตัวในทุกวันเพราะมึงแรปวันนี้สร้างความประทับใจกูไม่สนใครจะคำนับใครหรือว่าเป็นคนในวันนะใดแรปไม่ต้องการให้ชนะใครแต่ว่าแค่ตัวมึงเองต้องชนะใจ เวลาทั้งวันที่อยากจะทำกับแรปที่สุดไม่ว่าใครก็เหนื่อยเหมือนกันแต่มันสำคัญที่ attitude จะดูไม่ดูดูให้รู้ you wanna be ที่กูเป็นกูแต่ตอนอยู่ในสตูไลอู้อู้อู้ก่อนกูพูดดีกว่าทูบอีกมึงก็ดูดิบอกกับใจของมึงให้สู้ดิไม่ไม่สู้ดิเพราะกูทำไม่ได้อย่างพูดดิมึงก็รู้ดิว่าชีวิตกูรักกับ movie ที่จะ movie ในจังหวะกูเป็นแต่กูไปในวันนั้นรู้จะเซลสับดู if you wanna move อินนี่มันดูเหมือนส้มถ้าเกิดว่ามันได้หน้าสดเวทีอยากเจอมันก่อนแต่ดันให้กูมันล่ากบพีดีก็ปัญญาอ่อนที่เอาปาด้ามาให้กูฆ่าผู้หญิงก็ผู้หญิงอย่าคิดว่ากูไม่กล้าตบถ้าเกิดไม่เชื่อพวกมึงก็ดูดิมึงไม่มีค่าให้กูจีบทำตัวยืนแอคคูคูเห็นแล้วอยากช่างให้แม่งประตูหนีบลงจากเวทีเถอะมิสแกนรอบนี้คงไม่มีพลิกแพลงเรื่องแรปมึงคิดไม่ออกไปบอกกับผัวของมึงให้คิดแทนบังเอิญว่ากูไม่ชอบที่มึงเข้ารอบแล้วได้ตั๋วมันเขามึงใกล้งอกแล้วออกมาอยู่ใกล้ๆหัวถ้าเกิดไม่รับไม่มอบมาได้คงไปไม่รอดคนอื่นเข้ามาแล้วตกรอบแต่นี่เข้ามาแล้วได้ผัวเธออยากจะเอาอีกดอกเธออยากจะเมาอีกรู้ว่าไม่ดีก็จะเอาอีกเธอกะจะเล่นแล้วกระเป๋าฉีกโว้ไม่อยากให้เราหลีกออกบอกว่าจะเอาอีกดอกรู้อยู่แก่ใจว่ายังไงไปกับเขาแล้วทำไมต้องให้เดาอีกถ้าเกิดได้พักก็ดีไม่เคยอยากขอความรักให้อยากจะพักสักทีอ่า
อยากจะอยู่ให้นานกว่านี้อยากจะมีสิ่งสี just let me free
จะโค้งคำนับอย่างดีขอร้องอาจารย์ครับผมอยากจะพักสักปีหน้า
ถ้าเกิดได้พักก็ดี I just wanna leave this city อย่ารอให้เสียเวลาเราควรจะเริ่มเดินทาง
ชูมือขึ้นมา Yo one two three let's go
อยากเห็นแสงดาราไม่ก็ท้องฟ้าสีคราม
เก็บกวาดไม่เข็ดหลาบพูดมากกูเตะปากปิดปากผิดบาปไม่สนแม่งปิดฉากดัดดานชักช้าอืดอาดกูกินขาดเจ๊ง เค เอ สี่ เจ็ดยิงกราดเก็บกวาดหุบปากกินตัวไปแล้วที่กูยิงดับดัดดานกากากเพราะกูกินเนื้อกูไม่กินผัก เค เอ สี่ เจ็ดถ้ามึงอยากรู้ว่ามันจริงป่ะถ้าเกิดบินมาไม่ได้บินกลับกูจะเล่นแม่งให้จบดิน เส้นหยาบโยโว mpl ซี ทู ที เอส Baby โฟร์แมนแล้วไม่ใช่ทีมกูชูก้าบาโบ pandaboyz ติงออฟคิงปาด้าไก่จีจีก็เลยจะตามไป